เศรษฐีเจี๊ยบที่ได้รับผู้โดยสารที่โชคดีคือคุณโต๊ดและคุณแบงค์ที่ตอนนี้มีเงินรางวัลสะสม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง มาลุ้นให้พวกเขาเอาตัวรอดไปจนถึงที่หมายให้ได้กันต่อเลยดีกว่าครับ
โล่ง
เอาละครับคุณเล่นครบห้าข้อนะครับตอนนี้นะฮะและข้อต่อไปนี้นะฮะ มีมูลค่าข้อละห้าร้อยบาทตั้งใจเล่นดีๆนะครับ
ครับผม
พร้อมนะ เริ่มเลยครับชอบดูบอลไหม
นิดหน่อยครับ
การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปถ้วยที่ใหญ่ที่สุดมีชื่อว่าอะไรครับจับเวลาครับ
ยู ยุโรปยุโรปนี้ต้อง ประเทศ
อ้าวไหนบอกเขาชอบดูไงฮะคอบอลต้องรู้ดิ
ยูฟ่าป่ะครับ
ยูฟ่าก็ต้องใหญ่สุดเลยเชื่อมึงกูไม่ค่อยดูบอล
นะฮะ
ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกัน
มึงอ่ะโอ้โหมึงอะชอบบอลมึงอะต้องได้
อ่าตัวช่วยกระถามข้างทางเหลืออยู่นะฮะ
ถามข้างทางดีกว่า
ห้า
ถามข้างทาง
ข้างทาง
ใช้ตัวช่วยเลย
ถามใช้ครับ
โอเคครับ ไหนบอกชอบดูบอลบอลไงตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวนานครับ
เชียร์ทีมแมนยูด้วยแมนยูไม่ได้ไปคุณก็ไม่รู้เลยเหรอ
ยูฟ่าชื่อ
อืม แล้วจะถามไหม
ไม่ต้องถามมันเขียนไว้
ยูฟ่าอะไรต้องตอบให้เต็มนะฮะ
ยูฟ่าแชมเปี้ยน ลีก
เอาละครับต้องถามนะฮะ
ใช่ชื่อนั้นแหละถูกแล้ว
ที่
ผมจะให้คุณถามคนนี้นะฮะเด็กนักศึกษาคนนี้กันแล้วกันเขาน่าจะดูบอลนะฮะเพราะหุ่นเขาเป็นนักกีฬาเหลือเกิน
นี่ ผมว่าน่าจะดูการ์ตูนมากกว่า
เออไม่แน่เขาอาจจะรู้
ตายแล้ว
สามสิบวิเปิดกระจกแล้วถามนาทีจับเวลาครับ
พี่ครับ พี่ครับ
เออ
ถามเลยครับ สามสิบวินาทีฮะ
มีมี มีเวลาสามสิบวินาทีนะฮะคือ
อ่า
ฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปนี่คือถ้วยอะไรครับ
อ่าสโมสรนะฮะสโมสร
ยูฟ่าป่ะครับยูฟ่าป่ะครับยูฟ่า
เดี๋ยวสโมสร
อะไร
ยูฟ่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้แหละพี่
ฮะ
ตอบนี้ครับ
อันเนี้ย
เชื่อเขาเหรอ
เชื่อครับ
เชื่อ
มั่นใจหรือเปล่าพี่
มั่นใจใช่ไหมฮะ
มั่นใจเหรอหน้าตาเขายังยิ้มยิ้มอยู่เลย
เขาเขามั่นใจ
ใช่ชัวร์ชัวร์
ห้า
พี่เขายิ้มอย่างนี้เขามั่นใจแล้ว
สี่
ตอบครับตอบตอบพี่เขาเนี่ย
สาม สองหนึ่งศูนย์
อันนี้ใช่ไหมครับโอเคครับ
น่ะหน้าตาเขายังลอยๆอยู่เลยนะ
เขามั่นใจครับพี่เขามั่นใจ
เชื่อเขาไหม
เชื่อ
เชื่อครับผม
สรุปแล้วตอบว่า
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่
ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถูกต้องฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
เหลือระยะทางอีก หนึ่งกิโลเมตร
คำถามต่อไปเลยครับ
ครับ
เกี่ยวกับการ์ตูนดีกว่าเพราะกีฬาถ้าทางคุณจะไม่ชำนาญแล้วล่ะ ถามว่า ใคร เป็นคนสร้างหุ่นยนต์อาราเล่ ใน หนังการ์ตูนเรื่องอาราเล่ครับจับเวลาครับ
ดรเซมเบ้
อาราเล่เป็นยังไงฮะจับเวลานะครับสามสิบวิ
อ่าเป็นเป็นเด็ก
จับเวลาอยู่นะฮะ
เด็กวิ่งเร็วๆใส่
เป็นเด็ก
โอเค
แว่นนะครับ
เป็นเด็กใส่แว่นใส่หมวกมีปีก
อ่า อ่าอ่าแล้วใครเป็นคนสร้างเขาขึ้นมาครับ
ด็อกเตอร์เซมเบ้ครับผม
เรื่องเต็มๆของมันคือ
ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่
นี่ใช่ไหมฮะคือเรื่อง
ใช่ ถูกต้องครับผม
แล้วใครเป็นคนสร้างอะครับ
ด็อกเตอร์สลัมไง
เออ
เออ
แล้วมึงเอามาจากไหนไปกัน
สลัมเซมเบ้ไง
มาจากไหน
มึงทำไม
มาจากไหนเออ
กูงงกับ
เออ
ด็อกเตอร์เซมเบ้
มึงเนี่ย
นั่นแหละ
มึงอะ
ด็อกเตอร์เซมเบ้มึงหลุดมายังไงเนี่ย
เออ
เออมาจากไหนโถมันถามว่าโถ เขาเป็นเพื่อนผมต่อยฮะบอกตรงนะฮะ
อันนี้เป็น
อ่ะ
โยนเห็น
พี่ครับปล่อย
จัดการเลย
เห็นเลย
ปล่อยมันไป
จัดการไป
ไอ้คนนี้ตอบว่า
ด็อกเตอร์สลัมครับ เดี๋ยวนะ
ด็อกเตอร์สลัม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เซมเบ้ถูกแล้ว ชื่อสลัมมันเป็นแค่ชื่อเรื่อง
เอ้ย
แต่ว่าเซมเบ้เซมเบ้มันเป็นชื่อตัวละคร
ใช่ เออเออ
ผมมั่วเอง
เฮ้ย
ดรเซมเบ้ถูกแล้วมึงถูกแล้ว
อ่า
มึงมาถูกทางแล้ว
ชื่อมันคือด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ตอบว่าคนที่สร้างหุ่นยนต์อาราเล่คือ
ด็อกเตอร์
ตอบครับ อ้วน
อ่ะแล้วเลยเนี่ย
อ้วน
ด็อกเตอร์เซมเบ้ครับ เอ้ยด็อกเตอร์สลัมครับด็อกเตอร์สลัม
อันนี้มันชื่อเรื่อง
ด็อกเตอร์สลัมครับ
ตอบว่า
ด็อกเตอร์สลัมครับ
ด็อกเตอร์สลัม
ครับ
ดรสลัม
เซมเบ้
เนี่ยกูจะจีบมึงลงนู้นนะ
ต่อยเซมเบ้ไงอาต่อยเป็นคนพากย์เขาดังมาจากตัวนี้เลยนะชื่อเต็มๆของเขาก็คือ
ครับ
โนริมากิเซมเบ้
อื
หรือว่าด็อกเตอร์เซมเบ้นั่นเอง
ม
เอานั่งทำไมล่ะครับลงสิครับเออเอาตายแล้วหนักรถตายเลย
ครับครับ
โอ้
งานนี้คงโทษใครไม่ได้ต้องโทษคุณทั้งสองคนเอาเองละครับคุณต้นและคุณแบงค์ที่ลังเลกับคำตอบถ้าตอบด็อกเตอร์เซมเบ้ตั้งแต่แรกก็คงไม่ถูกไล่ลงจากรถแล้วล่ะครับ ข้ามฝั่งมาดูทางด้านเศรษฐีบอลของเรากันบ้างที่ตอนนี้กำลังตามหาผู้โชคดีอยู่เช่นกันครับ
โอ้โหแจ่มโอ้โหแจ่มมาก เออ อืม
อ่าเซ็นทรัลบางนาค่ะ
ขึ้นเลย ขึ้นเลยฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แท็กซี่มหาเศรษฐี Cash Cab Thailand ครับ เอานะครับผมเป็นแท็กซี่คันเดียวนะครับ ที่จะจ่ายเงินให้กับคุณสองคนแค่คุณนะครับตอบคำถามผมจนถึงจุดหมายปลายทางสะสมเงินวันละเท่าไหร่รับไปเลยแต่ถ้าตอบผิดถึงสามครั้ง ลงจากรถผมทันที เล่น หรือไม่เล่น
เล่นค่ะ
เล่นถ้าเล่นแล้วแท็กซี่มหาเศรษฐี ออกเดินทางครับ
คำถามที่ หนึ่งถึงห้า คำถามละ สองร้อยห้าสิบ บาท คำถามที่ หกถึงสิบ คำถามละ ห้าร้อย บาท คำถามที่ สิบเอ็ด ขึ้นไป คำถามละ หนึ่งพัน บาท จะมีตัวช่วยในการตอบคำถามคือโทรถามคนรู้จัก ส่วนตัวช่วยที่สองคือถามคนทั่วไปตามท้องถนน
ชื่ออะไรครับ
ปิ่นค่ะ
น้องปิ่น
เฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น อีชอบผู้ชายตลกอารมณ์ดีไหมครับ
ชอบค่ะ
ชอบนะฮะ ชอบตลกมากตลกน้อยครับ
พอดีแล้วกันค่ะ
พอดีพอดีอย่างบอลเชิญยิ้มชอบไหม
ได้เลยค่ะ
ได้นะฮะขอให้คุณสองคนโชคดีไม่ใช่คุณจะมาตอบเอาใจผมแล้วผมจะให้คุณแบบง่ายๆคงเป็นไปไม่ได้ ผมคงไม่โอนเอ็น พร้อมนะครับขอให้คุณสะสมเงินรางวัลได้เยอะ
ด้วยระยะทางเพียง หกจุดสาม กิโลเมตร ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลเลยครับ ที่จะทำให้สองสาวคุณปิ่นและคุณเฟิร์นของเราพิชิตเงินรางวัลกลับบ้านไปได้เยอะทีเดียวเลยครับ
คำถามมาฟังให้ดี แม่กิมไลท์ กับแม่กิมลังที่ขายขนมหม้อแกงเป็นพี่น้องหรือเป็นแม่ลูกกันจับเวลา เคยไปไหมเพชรบุรี
เคยค่ะ
ไวครับ
พี่น้องค่ะ
พี่น้อง ปิ่นคิด และตอบให้มันมั่นใจ คิดดีๆครับ พี่น้องหรือแม่ลูก
แม่ลูก
ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้นะ
เชื่อเชื่อปิ่นอะคำตอบแรกคำตอบแรก พี่น้องค่ะ
พี่น้องและพี่น้องเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
นั่นไง สมมติไหมคะ
เขาไม่เป็นอะไรกันเลย
ยัง ยังเลยโดนแล้ว
ถึงแม้หนูจะสวยอย่างเดียวพี่ก็ช่วยไม่ได้นะคะ
ค่ะ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
คำถามข้อต่อไปครับปิ่นเฟิร์นฟังคิดดีนะครับ ถ้าคุณกำลังวิ่งแข่งอยู่ แล้วคุณวิ่งแซงคนที่สอง คุณจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่จับเวลา
หนึ่ง
ผมถามว่าไง
ถ้าคุณกำลังวิ่งอยู่ แล้วคุณวิ่งแซงคนที่สองคุณจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ สอง อ่ะเฟิร์นตอบ
ห้าสี่
สองค่ะ
สองเป็นคำตอบที่ ถูกครับ คำถามข้อต่อไปมาครับ ถ้าเด็กชายดำเกณฑ์ทหารแล้วจับได้ใบแดงดำ จะต้องเป็นทหารหรือไม่
เป็นค่ะ
ใบดำหรือใบแดงเป็นทหาร
ไม่เป็นดีก็เป็นยังเป็นเด็กชายอยู่เลย เป็นค่ะ
ตอบว่า
ไม่เป็นเพราะยังเป็นเด็กชายอยู่
ถูกต้องครับ ฟังคำถามให้ดี นะคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วคำถามมาครับ บางเดือนมีสามสิบวันบางเดือนมีสามสิบเอ็ดวันมีกี่เดือนที่มีอย่างน้อยยี่สิบแปดวันจับเวลาครับ
ก็ทุกเดือนค่ะ
หืม
ทุกเดือนค่ะ ก็เพราะว่ามีอย่างน้อยยี่สิบแปดวัน
เฮ้ดีแล้วกุมภาล่ะครับ
กุมภาก็มียี่สิบแปดกุมภาก็มียี่สิบแปด
อ้าว อ้าว
อย่างน้อยใช่ใช่หรือสิบเอ็ดวะ
คุณคุณคุณฟังคำถามดีหรือเปล่าครับ
ถูกแล้ว
คุณคิดดีนะฮะ
ทุกเดือนก็ยี่สิบแปดวันก็กุมภามียี่สิบแปดกับยี่สิบเก้า
อืม ใช่
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าผิดถือว่าคุณสองคนเป็นไงครับ
เฮ้ย โง่ ไปลูกโป่ง
คุณครับ เก่งมาก ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ
นี่ดีใจสุดๆแล้ว พร้อมไหมฮะ
พร้อม
คำถาม อังสุมาลินเป็นคนจังหวัดอะไรครับจับเวลา ไว
แล้ว
ง่ายมาก
ไม่รู้
ไม่ไม่กรุงเทพเลย อะไรอ่ะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวอันนี้คุยกันเองหรือคุยกับพี่เนี่ย
แต่หนูกำลังปรึกษาคำตอบอะไรอยู่คะ
มีเวลามีเวลา
สิบวินาทีฮะไว
เป็นคนจังหวัดไหน จังหวัด
ห้า
ตอบเลยตอบ
สี่ สาม
จังหวัดค่ะ
ตอบว่า
จังหวัด
นี่บ้าบ้ากันหรือเปล่าเนี่ย พี่ถามปิ่นว่าจังหวัดอะไร
ไม่รู้
กรุงเทพ
การมั้ง
การค่ะ
ไม่รู้
ตอบแล้วว่าตอบมาเลย
การก็ได้
ฮะ การเหรอ
ไม่รู้
ตอบครับ
การค่ะการจะ
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีและการเป็นคำตอบที่ ทำไมไม่ตอบกรุงเทพ
ไม่ตกกรุงเทพ
อย่ามาโทษฉัน
ผิดอีกไม่ได้แล้วล่ะครับสองสาว ไม่งั้นคงถูกเศรษฐีบอลไล่ลงจากรถก่อนถึงที่หมายไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวกลับมาเอาใจช่วยพวกเธอทั้งสองคนกันต่อในช่วงหน้าครับ